กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยยินดีต้อนรับสู่เกมสติ๊กเกอร์แมน ซึ่งวันนี้ผมจะเอาสองตัวละครนี้มาสู้กันนะครับ ก็มาดูว่า ใครจะชนะนะครับ ตัวนี้ผมขอเอ่ยนามอาวุธชิ้นนี้ว่ากาโล ส่วนไอ้นี่พลังตีนผมขอเรียกว่าซุยริวฮะจากเรื่อง One Punch Man The Strongest ฮะซึ่งผมก็เบียวจัดเลย มาดูกันว่าศึกนี้ใครจะชนะระหว่างกาโลกับซุยริว โอเค ไปดูกันเลย let's go เปิดไฟมาครับเจ้าว่านี้กาโลกระชากวิญญาณไปหนึ่งทีครับเลือดหายไปครึ่งหลอดครับสำหรับซุยริว ซุยริวจังหวะนี้ขอสวนคืนได้ไหม กระโดดขึ้นมาแล้วก็ชาร์จถีบไปจังหวะนี้แตกหนึ่งสวยพี่สวยฮะโดนบาทาสองหน้าถีบทีคอโยกเลยนะฮะสำหรับกาโล ผมจะนับสักประมาณ3สกอร์แล้วกัน เดี๋ยวจะไปดูศึกต่อไปนะครับซุยริวจะได้สู้ฝั่งคนที่ชนะจะได้สู้กับตัวอะไร ซึ่งวันนี้ก็มีทัตสึมากิอะตอมิก แล้วก็โซนิกแล้วก็เจนอสนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูหลังจากคู่นี้ชนะนะครับ เราจะเอาคนที่รอดไปสู้ต่อเอาเฮ้อใครชนะวะเนี่ย แตกหนึ่งสวยไม่สวย 1-1แล้วฮะโคตรเอากาโลกระชากวิญญาณปุ๊บ โหแต่กาโลเจ็บหนักครับดอกนี้โดนตีน้อยโดนทีบอีกทีนึงเอ้า แต่ซูริวแตกเฉยฮะโดนกาโลเคาน์เตอร์ไป และจังหวะนี้ไฟ รอบที่4ครับ เริ่มขึ้นแล้วจังหวะนี้ซูริวเตะสกัดขากาโลไปแล้วกาโลกระชากวิญญาณจากบนฟ้าแล้วจังหวะนี้ซูริวถีบหน้าหนึ่งทีเข้าน้อยเหมือนจะโดนบล็อกแล้วกระชากถีบอีกทีหนึ่งกาโลกระชากวิญญาณไป แล้วจังหวะนี้กาโลโดดลงมาซูริวติด มันทำห่าอะไรมันวะ เฮ้ยสู้กันดิเฮ้ยอย่าไปเล่นดิเฮ้ย เชี่ยรู้สึกว่าซูริวกาโลนี่มันชอบเล่นจริงๆฮะ เขาเปลี่ยน ไปเล่นในนี่แทนละ ไอชิบหายเฮ้ย ขอตัดแป๊บ เชี่ยแม่งเล่นอะไรกันเนี่ยโอเคท่านผู้ชมหลังจากสองคนนี้เล่นจนหนำใจเขาก็มาเจอหน้ากันอีกทีนึงนะฮะ พร้อมจะมาซัดกันอีกแล้วเมื่อกี้ไปผ่อนคลายมาแล้วก็ชาวิญญาณโดนถีบทีเดียวแตกหนึ่งสวยวิสวยครับสำหรับกาโล 2-2 สกอร์เท่ากันแล้วจังหวะนี้ซูริวเปิดก่อนครับกระทืบไปหนึ่งทีกาโลว่าวไปหนึ่งดอก และจังหวะนี้กาโลใช้พลังกุ้งสีกันไซเคิงแล้วปล่อยพลังขึ้นไปบนฟ้าแล้วโดนซุยริวเตะไปหนึ่งทีถีบอีกหนึ่งทีปิวโคตรไกลแล้วจังหวะนี้กาโลกระชากวิญญาณโดนถีบอีกทีหนึ่งติดผนังไปเลยฮะท่านผู้ชม เราจะนับสักประมาณ 3 โอเคตอนนี้เราก็รู้ผลชนะแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ซูริวต่อไปซูริวเป็นผู้ชนะสำหรับตาโอเคครับรอบนี้ซูริวเจอกับอะตอมิกฮะอะตอมิก นี่ฟันไปหนึ่งทีปล่อยมังกรมา อะตอมิกยังไงครับ โดนเหยียบแตกหนึ่งสวยพี่สวยฮะ ถือว่านิ่มมากสำหรับซูริวแล้วซูริวถีบไปอีกหนึ่งทีโอ้โหอะตอมิกเกือบตายแล้วก็โดนเตะไปอีกหนึ่งทีโอ้โหสองสกอร์อย่างรวดเร็ว มาดูรอบ3กันต่อตายเหมือนเดิมหรือเปล่าทีไปหนึ่งทีเฮ้ยเหมือนจะโดนแทงแล้วจังหวะนี้อะตอมิกขอสู้หน่อยแล้วก็โดนเหยียบหัวแบะไปฮะจังหวะนี้ โอเคไปดูราวต่อไปจังหวะนี้ซูริว่ายังไงครับทีเหมือนเดิมครับเกือบตายครับแล้วโดนซ้ำแตกแน่นอนนะจังหวะนี้ เบมเฮ้ยอะตอมิกเหมือนจะกันได้ฮะเหมือนจะยื้อแต่ก็ยื้อไม่ได้หรอกน้องโดนพี่เหยียบไปหนึ่งที โอ้โหจบอย่างรวดเร็วฮะสำหรับศึกนี้เฮ้ยอะตอมิกเริ่มสู้แล้ววะ จังหวะนี้ยังไงฮะ เหมือนจะเดือดมาก แล้วจังหวะนี้ซุยริวตีว่าวโดนดาบปัดตีนไปก่อนแล้วจังหวะนี้กระทืบมาหัวแตกฮะ จบไปที่ 0-5 จังหวะนี้ซุยริวถีบไปหนึ่งดอก อะตอมิกลำดาบไปโดนหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ซุยริวว่าวหนึ่งดอกฮะ อะตอมิกถอยตั้งหลักมาแล้วก็ปล่อยมังกรไป ไม่โดนครับจะโดนซูริวถีบตายเปล่าเรียบร้อยฮะ จบเกมฮะจบโคตรไว อะตอมิกกากมาก โอเครอบที่2นี่ตัวนี้ไอตัวถือสีผมขอเรียกมันว่าทัตสึมากินะผู้มีพลังควบคุมศัตรูได้ก็คือ แล้วโดนถีบหนึ่งดอกทัตสึมากิปล่อยกองมาทับนะแล้วก็ไม่โดนอะ จังหวะนี้ทัตสึมากิปล่อยมาแล้วก็โดนถีบอีกหนึ่งดอกอะคู่นี้เหมือนจะตึงกว่ารอบเมื่อกี้อีกอะจังหวะนี้เอาว่าวเฮีย สร้างบล็อกมาให้ตัวเองนอนแล้วจังหวะนี้โดนอัดแตกฮะทัตสึมากิโดนเหยียบไข่แตก จังหวะนี้ซุยริวยังไงเอาเฮือโดนจับไว้ก่อนเตะไม่ได้ ตัวแก้ทางแล้วชัดแล้วจังหวะนี้ซุยริวเกือบตายฮะ เอาจริงๆนะจังหวะนี้สำหรับทัตสึมากิ จับหรือเปล่า ใส่กล่องเอ้าแล้วหัวไปเคกล่องแตกหนึ่งสวยไปสวยครับสำหรับซุยริว 1-1 ครับจังหวะนี้โคตรเดือดแล้วซุยริวเตะมาหนึ่งดอกครับซึมากิถึงกับติดไปอยู่ในท่อนเหล็กตัวเอง ส่วนที่ซูซูกิสร้างบล็อกกันมาไม่ให้ถีบโอ้โหโคตรจีเนียส และจังหวะนี้ทัตสึมากิจับไปติดกับศัตรูฮะ ซุยริวเตะไปหนึ่งดอกเหมือนจะไม่เข้าเท่าไหร่แล้วก็ทัตสึมากิ ก็ฟาดฟันไปแล้วโดนเหยียบทีเหยียบเต็มตัวฮะ ขี้แตกเลย โดนเหยียบซ้ำแบกให้จังหวะนี้แล้วโดนจับไว้เช่นเคยฮะแล้วจังหวะนี้ซุยริวตีลังกาหนึ่งรอบเตะหัวไป ยังไงฮะซาสึกิลงมาแล้วโดนเตะขึ้นไป ซาสึกิจับหัวหนึ่งทีซุยริวเตะไม่ได้แล้วก็เตะขาโดนเฉย จังหวะนี้ซุยริวเสกมา นัวมากฮะ โดนเตะมาเตะอาวุธโดนถีบอีกทีนึงโอ้โหสไลด์กับพื้นนะ เดือดจริงๆฮะโอเคครบ3สกอร์ละ เดี๋ยวเราไปดูไฟต์ต่อไปกันดีกว่าซุยริวแม่งชนะอีกแล้ว รอบนี้ตัวถือดาวกระจายที่ขอเรียกนามมีชื่อนามเขาว่าโซนิกความเร็วเสียงฮะ เพราะเขาสามารถแปลงร่างแล้วก็นี่ฮะเป็นควันเชี่ยโคตรตึง โอ้เกือบตายครับโซริวโอ้ยโซนิกเก็บไปแล้วจังหวะนี้จะมีแชมป์หน้าใหม่หรือเปล่า จังหวะนี้โซนิกยิงไปหนึ่งดอกโดนถีบเกือบตาย โซนิกแย่เหมือนกันนะโดนเตะมาจังหวะนี้โอ้ยโดนถีบแปลงร่างดิแปลงร่างแปลงร่างโอ้ยแปลงไม่ทัน แตกเลยสวยไม่สวย จังหวะนี้โซนิกเด้งดาวใจขัดไปหนึ่งรอบทำให้ซูริวเตะไม่ได้แล้วก็ลอยขึ้นฟ้าไปซูริวถีบลงมาหนึ่งดอกหน้าคว่ำแล้วโซนิกแปลงร่างใส่ซูริวยิงดาวกระจายโดนเตะปัดไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโซนิกเล็งแล้วก็ยิงไข่แต่โดนกันแล้วก็โดนเตะขาลอยขึ้นฟ้าจังหวะนี้โซนิกแปลงร่างใส่ซูริวป๊อปป๊อปป๊อปเกือบแตกโป้งแตกหนึ่งสวยไปสวย เฮ้ยสกอร์เดียวโซนิกสามารถชนะซูริวได้ จะได้เจอแชมป์ใหม่ ขอให้โซนิกชนะเหอะไอ้เหี้ยนี่แม่งแชมป์3สมัยอะ จังหวะนี้โซนิกแปลงร่างใส่ เจ็บจัดๆยิงไปดิยิงไปดิโซนิก โซนิกผมเชียร์โซนิกจัดจังหวะนี้โอ้โหจะตายแล้วโซนิกแปลงร่างสวย ตายดิโป้ง เฮ้ยดอกเดียวเพื่อนอีกดอกเดียว ดอกเดียวเพื่อน จะตายแล้วแปลงร่าง จบมาจังหวะนี้แชมป์ได้ขึ้นครองใหม่สำหรับโซนิกความเร็วเสียง ไปเจอคู่ต่อไปกันดีกว่า โซนิกนะครับขอแต่งตัวให้แม่ง โอเครอบนี้ผมเอาเจนอส vs กับโซนิกเหมือนในการ์ตูนนะฮะจังหวะนี้โอ้โหโซนิกยิงโคตรแรงโอ้โหเจนอสแตกนะจังหวะนี้ เปิดมาจบไปจังหวะเจนอสจังหวะนี้ได้พลังบินมาบิน ปัดดาวกระจายได้ด้วย โคตรตึงจังหวะนี้ยังไง โซนิกแปลงร่าง โคตรเดือด เจนอสว่ายังไงบินว่า เอามาพ่นใส่เหี้ย damage โคตรกระโปงมาแล้วจังหวะนี้เจนอสได้ไฟเผาไว้โอ้โหโซนิกเป็นอมตะ แล้วก็ยิงไปหนึ่งดอก เจนอสเผามั่วไหม จังหวะนี้ได้สีแดงเผาไว้โอ้โห เหี้ยนะโซนิกแม่งเป็นปีศาจ แปลงร่างปีศาจ กันได้หนึ่งดอก หัวแตกครับเจนอส ไปดูกันโป้งหนึ่งดอก เฮือ เฮือ แปลงร่างแล้ว ยิงไปหนึ่งดอก ยิงอุ้ยโอ้โหเกือบแตก เกือบแตก โอ้โห ผู้ชนะเจนอสเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ ใครครบ3คนนั้นชนะจังหวะนี้ เจนอสจะสามารถสู้โซนิกได้หรือไม่โซนิกแปลงร่างแล้วโคตรโกงเลยร่างนี้ แล้วเผาโอ้โหโคตรเอาจังหวะนี้คู่นี้เดือดมากเผาอีกรอบนึงโอ้โหแตกฮะ ไม่น่าเชื่อฮะตีมาเสมอซะงั้น นึกว่าโซนิกจะชนะซะแล้วแล้วยิงไปโอ้โห นัวจัด ไม่มีปัดป้องโซนิกแปลงร่าง ยิงดาวกระจาย ว้าวโดนยิงคืนกระเด็นโคตรไกล เจนอสยิงไปว้าวเหมือนกันนะเอาคู่แล้วจังหวะนี้ เจนอสเผาอุ้ยโซนิกเป็นอมตะแย่แล้วแย่แล้วโอ้โห แชมป์ในวันนี้ของเรานั่นก็คือโซนิกความเร็วเสียงฮะขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ ด้วยนะครับ <laughs> คิดไม่ออกวะจะพูดอะไรนี้โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ